สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาแกง ไก่โครงไก่นะคะ ใส่ใบชะพลูนะคะ ก็จะมีเนื้อไก่กับโครงไก่นะคะ สับไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใบชะพลู พริกอ่อนนะคะ เราจะมาทำเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป รอให้กระทะร้อนนะคะ เราจะเอาพริกแกงลงไปเลยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะ เอาพริกแกงลงไปผัดให้หอมค่ะ พอพริกแกงเริ่มจะหอม เราก็จะเอา โครงไก่ลงไปนะคะ มีทั้งโครงไก่แล้วก็เนื้อไก่ผสมไปนะคะ เมนูนี้เป็นกับข้าวก็ได้นะ กับแกล้มก็ดี ค่ะ เราจะผัดให้ไก่สุกเลยนะคะ เราจะคั่วไปจนไก่สุกรวนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ปรุงเลยนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็ ชูรสนะคะ พวกแกงเผ็ดเนี่ยพี่มิตรจะไม่ใส่ซีอิ๊วนะคะ จะใส่แค่น้ำปลาแล้วก็ น้ำตาลแล้วก็ชูรสนะคะ ถ้ารสจัดเนี่ยพี่มิตรจะตัดด้วยชูรสนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เมนูนี้จะขลุกขลิกหน่อยนะคะ จะมีน้ำหน่อยนึง เอาไว้ราดข้าวนะคะ เราจะเคี่ยวสักพักนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตอนนี้เราก็จะเอาพริกอ่อนใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็มี พริกแดงค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ผัดต่อไปนะคะ เคี่ยวต่อไปนะคะ เราจะลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติโอเคหรือยัง ถ้าพอดีแล้วเราก็จะใส่ใบชะพลูเลยนะคะ ค่ะ ใส่ใบชะพลูลงไปเลยนะคะ เป็นเมนูที่ประหยัดนะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ ไม่ ไม่ทานกบ ไม่ทานพวกหนูนะคะ เมนูนี้แทนกันได้เลยนะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นเสิร์ฟนะคะ ค่ะ ตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สุดท้ายนี้พี่มิตรต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ